ม สมรักคำสิงห์หรือพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญ สมรักคำสิงห์เป็นนักกีฬาไทยเพียงคนเดียวที่ได้เหรียญทองจากการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนเป็นเด็กสมรักก็เป็นนักมวยมีฝีมือจัดจ้าน เคยชนะศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชค แฉลงศิลปากร วารุณีเกียรติชัยยง และเมื่อเข้ากรุงก็ชกชนะมวยดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ชัยวงเวียนใหญ่ เสมอน้อยต่อบุญเลิศ ชาติชัยน้อยชาวไร่อ้อย รวมทั้งเด่นเหนือเด่นโมลี สวมกางเกงสีแดงนะครับ สมรักคำสิงห์เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ชกในแบบมวยไทย ดูลีลาก็จะเห็นแล้วครับว่าแววของยอดมวยสุดยอดจังหวะฝีมือนั้นฉายมาตั้งแต่เด็กทีเดียว และเมื่อเข้ากรุงเขาใช้ชื่อว่าพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญ โดยมีอรัญมิสมานคนขวามือนั้นเป็นหัวหน้าคณะ สมรักชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยที่โรงเรียนผดุงศิษย์พิทยา เขาเริ่มชกมวยสากลที่นั่น เขามีพรสวรรค์ในเรื่องสายตาและหลบหลีกว่องไว เป็นแชมป์นวมทองของโรงเรียนถึงห้าปีซ้อน ขณะเดียวกันเขาก็ชกมวยไทยไปด้วยเพื่อหาเลี้ยงชีพ ว่ากันว่าฝีมือของเขานั้นร้ายกาจจนไม่มีใครอยากชกด้วย สุดท้ายก็ต้องมาชกมวยสากลสมัครเล่นอย่างเอาจริงเอาจัง คนสวมกางเกงน้ำเงินนั่นคือพิมอรัญศิษย์อรัญนะครับ พี่ชายของสมรัก พี่ชายชกน้องชายซึ่งอยู่ข้างล่างเตรียมขึ้นชกก็เชียร์ไปด้วย บ่อยครั้งที่ทั้งคู่ชกรายการเดียวกัน แต่แฟนมวยเรียกพิมอรัญเล็กว่าพิมพ์เล็ก และพิมอรัญนั้นเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ นี่พิมอรัญเล็กนะครับ เชียร์พี่ชายซึ่งกำลังชกอยู่บนเวที และคราวนี้พิมอรัญเล็กเป็นผู้ชกบ้าง พิมอรัญใหญ่นั้นเป็นพี่เลี้ยง นี่นะครับพิมอรัญใหญ่เป็นพี่เลี้ยง เมื่อพักยกก็ขึ้นไปนวดน้องชายบนเวที สิบหกนาฬิกานะครับ พิมอรัญเล็กศิษย์อรัญหรือว่าสมรักคำสิงห์คนนี้ครับ ชกมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับสานิตสมเนตรหรือว่าสันเพชรลูกรังสีนี่นะครับ วันเดียวกันครับ ชกมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทย และตอนกลางคืนครับสามทุ่มชกมวยไทยเป็นคู่เอกกับฉมวกเพชรช่อชมวง หรือว่าฉมวกเพชรห้าพลังขุนเข่าคอมพิวเตอร์ครับ คนที่ถอยวนอยู่นั่นแหละครับ คือสมรักคำสิงห์นี่เป็นมวยชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ สันเพชรลูกรังสีไม่ใช่ธรรมดานะครับ พยายามจะเดินชนแล้วครับดูครับลีลาการหลบหลีกของสมรัก นี่เป็นมวยชิงแชมป์ประเทศไทย และเขาเป็นฝ่ายชนะคะแนน เป็นแชมป์ประเทศไทยครับ นี่ชกกันที่อาคารนิมิบุตรนะครับ ในสนามกีฬาแห่งชาติ แล้วเขาต้องเดินทางต่อไปนะครับ ไปที่เวทีราชดำเนิน เพื่อชกมวยไทยกับฉมวกเพชรช่อชมวงเป็นคู่เอกของรายการ
ออกตัวราคาดี ทันเกมทุกสังเวียน เดิมพันมวยไทย เปิดให้มันแล้ว
ห้ายกเนี่ยนะออมแรงไว้ต่อยสยบเพชร
บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ออมแรงไว้ชกไม่เต็มฝีมือ
เดี๋ยวไปสมองเพชรไม่ออมละ
ออมแรงไว้ชกกับฉมวกเพชรตอนกลางคืน
หมดหมด
บอกว่าเจอกับฉมวกเพชรนี่หมดเป็นหมดแล้วไม่มีการออมแรงแล้ว และตกกลางคืนครับที่เวทีราชดำเนินนี่กำลังนวดตัวเพื่อเตรียมขึ้นชกกับฉมวกเพชรช่อจมวงหรือว่าฉมวกเพชรห้าพลัง นี่เพิ่งชกเสร็จหมาดๆนะครับมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยบนเวทีนะครับ ตอนกลางคืนครับเจอกับฉมวกเพชร ถอยอย่างเดียวครับแม่ดูครับฉมวกเพชรต่อยไม่โดนแล้วตอนนี้เอาแล้วครับ ถอยแล้วก็ถีบถอยแล้วก็ถีบ ดูครับถีบแช่ไว้หน้าขาซะด้วยฉมวกเพชรพยายามจะชนนะครับ ชกมวยสากลสมัครเล่นมาสามยกแล้วนะครับอ้าว ฉมวกเพชรแตกด้วย สามยกที่ชกมวยสากลสมัครเล่นนัดชิงชนะเลิศมาหมาดๆครับแล้วก็กลางคืนมาชกกับฉมวกเพชรด้วย ชกแบบ ท้ายๆนี่ท่าทางจะเป็นลมแล้วนะครับตอนนี้ หมดยกสุดท้ายครับเขาชนะคะแนนไปอย่างขาดลอยแต่ว่าตัวเองนั้นแทบเป็นลมเลยนะครับ พอหมดยกแล้วนี่ ฉมวกเพชรหิ้วไปส่งที่มุม แล้วหลังจากนั้นนี่ต้องประคองปีกกันลงเวทีไปนวดนะครับในห้องพักนักมวยดูครับ
หายใจยาวๆนั่งดินั่งนั่งตรงๆนั่งตัวตรงๆอย่าอย่านอน
จะเป็นลมนะครับตอนนี้ แปดยกนะครับในเวลาห่างกันไม่ถึงสี่ชั่วโมง ยาดมยาดมนี่ต้องมาพร้อมนวดกันอุตลุดไปเลยครับ หลังจากไฟนี้แล้วพิมพ์อเล็กซิสอรันก็ชกมวยสากลสมัครเล่นอย่างเป็นล่ำเป็นสันไม่ได้ชกมวยไทยอีกเลยครับ